ดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุกคนทุกคนคนหน่อยมาอยู่น้ำจ้าพี่น้องเดี๋ยว แต่งหน้าบ่ทันได้แล้ว ไม่ใส่นะ หาก่อน แนวทางแก้มกับสีจางเดี๋ยวไปหาซื้อใหม่ก่อน จะเอาเข้มๆสำหรับคอยแล้วนะคะ แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยนะเดี๋ยวปีหน้าก็ได้ไปโรงเรียนละนะ วันที่เท่าใดเดี๋ยวลืมวันเนี่ยวันที่10 ถึง 12นี่แหละพี่น้องไปสมัครเรียน เตรียมเอกสารถ่ายรูป เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปนะ พ่อได้ให้องค์พ่อให้งานได้มาเยอะๆนะ ให้หนูขายของให้แม่ขายของดีๆได้มีเงินไป พาให้หนูถ่ายรูปนะ เราอ่านหนังสือคนสำเร็จหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็รู้ตัวเราเองนะทุกคนวันนี้ถ้าหากว่าเราจะเข้ามาขายของออนไลน์หรือว่าเราจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ช่างสิ่งหนึ่งเลยค่ะ เราเปลี่ยนแต่ภายนอกไม่ได้นะเราเปลี่ยนเป็นความสวย เปลี่ยนข้างนอกได้แต่ข้างในก็ต้องสวยด้วยนะข้างในหนึ่งละหัวใจเราต้องคุยกับตัวเองให้เข้าใจเวลาเราลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมองก็ต้องเปลี่ยนความคิดนะคิดบวกคิดแต่เรื่องดีๆเพื่อจะให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายแล้วก็อารมณ์เราก็ต้องดีด้วยค่ะ อย่างเช่นแต่งหน้าพี่ก็แต่งเป็นบ้านๆธรรมดาไม่ได้แต่งเพื่อว่า เหมือนระดับ คนหนึ่งเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะทุกคน พี่แต่งเพราะว่าพี่ขายสบู่ล้างหน้าเนาะทุกคนเราต้องออกมาสร้างตัวตนอย่างเงี้ยค่ะนะทุกคน เนี่ยเวลาเราแต่งหน้าแต่งตาแบบนี้เนาะพี่น้องเขาก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดด้วยจ้ะพี่น้องด้วยสบู่ทับทิมหน้าใสค่ะละแก้ปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำรูขุมขนกว้างนะคะผิวไม่เรียบนะคะผิวเสื่อมโทรมมีสิวเกิดง่ายสิวต่างๆนะคะก็คุมความมันบนใบหน้าล้างหน้าสะอาดค่ะแล้วก็ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะคะให้ผิวเราชุ่มชื้นกระจ่างใสจ้ะพี่น้องในราคาแค่155 บาทแล้วบอกเลยว่า1ก้อนนี้ขนาด80 กรัมก็ใช้ได้นานพอสมควรค่ะไม่พอนะมันตอบโจทย์นะคะสิวก็จะยุบค่ะทุกคนค่ะสารสกัดนำเข้าเป็นสารสกัดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากต่างประเทศจากพี่น้องนะคะสารสกัดที่ไม่เหมือนใครจากพี่น้องนะคะ ส่วนลูกค้าเป็นตัดสินใจเองว่าจะซื้อของใครเราก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะเรื่องนี้เนาะแต่เราแค่จะมาบอกว่าสารสกัดนี้นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ เรามานะคะ เราจะมารอดมารวยไปด้วยกันสำหรับใครนะคะ ที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านทำงานประจำหรือว่ากำลังคิดว่าหนูมีต้นทุนต่ำพี่หนูไม่มีทุนอะไรแบบนี้แต่หนูอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ หนูอยากจะมีรายได้เยอะขึ้น เราเรียนรู้กับครูบาอาจารย์เนาะเราต้องการมีรายได้หลักล้านเนาะสำหรับใครที่อยากจะมีเงินเป็นล้านๆนะคะ มาเรียนรู้ด้วยกันได้ค่ะนะคะ เรามารอดไปด้วยกันค่ะนะคะ <coughs> หนึ่งเลยค่ะนะอย่างตัวเราเองอะนะพอผ่านหนึ่งใครจะมาด้วยเรื่องความสุขอะไรก็ช่างแต่เราสุขภาพสำคัญมากๆเลยค่ะนะอันดับแรกคือการดูแลสุขภาพค่ะ ถ้าเราดูแลสุขภาพดีค่ะพี่ก็กินดีท็อกตัวนี้นะคะเพื่อดูแลสุขภาพอยู่นะตอนนี้แล้วก็ออกกำลังกายอาจจะออกเบาๆหน่อยนะอะไรแบบนี้ค่ะนะก็เริ่มทำทุกวันเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปออกกำลังกายค่ะเมื่อวานออกตอนเช้านะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนอยากรู้ลึกทุกคนก็ต้องมาเรียนรู้ในช่อง YouTube ค่ะนะคลิปมหากาพย์21 วันนะคะในช่อง YouTube เอาไปใช้ฟรีได้เลยค่ะสร้างตัวตนสำหรับใครที่อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เป็นนะคะความรู้นั่นแหละจะทำให้คุณมีเงินล้านค่ะนะทุกคน ใครที่อยากมีรายได้เยอะๆเนาะเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเพื่อทำบุญทำทานในอนาคตนี้เนาะก็เข้ามาสร้างตัวตนกันได้ คือเขาเรียกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปตามโลกด้วยค่ะนะ เราไม่เปลี่ยนไม่ได้ วันนี้เราไม่ยอมเปลี่ยนแล้วโลกมันก็จะเปลี่ยนเราค่ะนะคะทุกคน เพื่อนต้องปรับตัวเองเข้ามา ในโลกออนไลน์ได้แล้วนะคะ ความโชคดีมีอยู่อย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราอ่านหนังสือคนสำเร็จซื้อมาตั้งแต่หนังสือองค์พ่อพี่ก็ตั้งแต่อ่านสมุดธรรมะตั้งแต่ครูบาอาจารย์สอนครูบาอาจารย์ก็จะสอนว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ การเงินของเราเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการเงินเนาะหรือชีวิตของเราเนี่ยเจออะไรมาเนี่ยค่ะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแก้ยังไงเนาะ ที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องการเงินการเงินที่พ่อแม่ เราเห็นพ่อแม่นะสร้างมาแบบนั้นแบบนี้เราก็จะโทษว่าพ่อแม่เป็นพ่อแม่เป็นพ่อสังคมเป็นพ่อคนนั้นคนนี้ที่ทำให้เราไม่มีเงินแบบนี้นะ เปลี่ยนใหม่ค่ะนะการเงินที่ผ่านมาเราไม่รู้ค่ะเราไม่รู้แผนผังการเงินตั้งแต่เด็กเลยค่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่รู้แต่ว่าเรียนจบมาต้องมาทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเองไม่รู้ว่าอาชีพอะไรวะไม่เคยคิดเลยว่าอยากจะรวยนะไม่เคยคิดเหมือนกันค่ะว่าอยากจะรวยนะแต่พอมาถึงจุดหนึ่งค่ะนะทุกคนเราเข้ามาขายของออนไลน์เราก็เลยกล้าที่จะฝันเราก็ฝันเฮ้ย เราอยากจะรวยแบบไหนทีนี้เราก็จะถามใจตัวเองว่า รวยแบบไหนที่มันเหมาะสมกับเราแล้วก็ หรือ เอาแบบที่เราไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องเงินอะนะ ขอให้แบบว่าเรามีเงินเต็มกระเป๋าอ่ะมีเงินเต็มกระเป๋า เต็มกระเป๋าที่นี้ก็คือระดับมากกว่า400,000อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง ระดับหลักล้านไปเลยมันก็คงจะ ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนครอบครัว เรามีพอที่แบบเลี้ยงลูกได้ดีอ่ะเลี้ยงครอบครัวได้ดีและกระทั่งคืนสู่สังคมได้อะไรแบบเนี้ย พอมาเจอคนสำเร็จอ่ะพี่ถึงกล้าคิดกล้าฝัน อ่านหนังสือคนสำเร็จเขาจะสอนเลยว่า คุมที่ดีที่สุดคือคุมตัวเองค่ะคุมบักเหียนเนี่ยค่ะให้นะคะ ให้เป็นคนดีให้ได้ มันก็ยากเหมือนกันนะบางทีแต่เราก็ต้องทำให้เป็นเรื่องง่ายที่จะคุมตัวเองให้ได้สำหรับใครที่แบบว่าอาจจะเคยบ่นเคยพูดลบเคยโกรธเคยแค้นมาก่อนเนาะ อะไรแบบนี้ค่ะมันก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนตัวเองไปแล้วเพื่อนๆก็จะดีขึ้นเหมือนพี่นะคะพี่ก็จะมาพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาเพื่อนๆไปด้วยกันค่ะแล้วก็เรามาสำเร็จไปด้วยกันนะคะทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะเพื่อนๆอ่ะในเริ่มต้นใหม่ เราจะทำยังไงเนี่ยอะไรเนี่ยค่ะให้เราเขียนเลยค่ะตามหลักคำสอนในหนังสือนะคะครูบาอาจารย์ให้เราเขียนเลยค่ะเพื่อนๆว่าเราอยากได้อะไร จากการที่เราจะเข้ามาขายของออนไลน์หรือการทำงานในครั้งนี้ แค่ทำงานประจำก็สามารถมีเงินเก็บเยอะได้ก็สามารถรอดโดยที่รวยได้โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนใครตอนพี่ได้เคยทำงานประจำพี่ไม่เคยเดือดร้อนเรื่องเงินเลยนะ พี่มีเงินเหลือกินเหลือเก็บด้วยซ้ำค่ะนะ ตอนที่เรายังไม่มีลูกอะนะคะทุกคน เราก็ไม่คิดว่าวันนึงเราก็ มีเข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้วางแผนค่ะ เนี่ยมันเคยว่ามันสำคัญมากการวางแผนชีวิตเพราะถ้าหากว่าเรามีลูกเนาะอ่ะทุกคนหรือน้องๆที่โสดอยู่ก่อนที่จะมีลูกอะนะต้องคิดก่อนค่ะ <laughs> ต้องคิดก่อนนะจ๊ะพี่น้องนะ เราต้องคิดด้วยว่าเราต้องจ่ายค่าอะไรบ้างเนี่ยค่ะ อย่าแบบว่าอยากมีเขามาโดยที่เราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยเงี้ย แล้วมันก็จะเดือดร้อนตัวเอง ภายหลังนะ ถ้ามีเขาแล้วเราก็ ให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ฉันอาจจะมีอยู่เท่านี้ให้เราเขียนคำว่าไม่มีหรือพูดออกมาให้หมดเลยเราเคยรู้สึกไงพี่จะแบ่งปันนะ คำว่าไม่มีเงินหายากมีแต่รายจ่าย คนอย่างฉันนี่เหรออยู่เลี้ยงลูกอยู่บ้านจะหาเงินเองได้เราเคยพูดแบบนี้ไหมไม่อยากได้เยอะหรอกไม่อยากมีเหมือนใครไม่อยากทำอวดใครเราก็ไม่ต้องทำอวดใครค่ะเราทำเพื่อตัวเราเองค่ะนะทุกคน การที่เราจะมีเงินเยอะๆหรือเราจะรวยเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่ออวดใครบอกตัวเองเราไม่ได้ทำเพื่ออวดใครเราไม่ทำเพื่อเปรียบเทียบกับใครแล้วเราก็ไม่อิจฉาใครด้วยนะคะเราต้องบอกตัวเองใหม่ค่ะเรา จะ ยินดีกับทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จเราจะไม่พูดใส่ใครเราจะไม่อิจฉาใครใครจะมียังไงยังไงก็เรื่องของเขาแต่ส่วนเราอยากจะมีก็ส่วนที่เราอยากจะมีค่ะนะทุกคน เพื่อนๆจะได้สบายใจจะได้มีความสุขในการลงมือทำ เราว่าการที่เราเป็นคนรวยมันก็ดีนะพี่ก็เคยพูดถึงคนรวยไม่ดีเหมือนกันค่ะ พอเราคิดถึงคนรวยไม่ดีหรือคิดถึงคนอื่นไม่ดีอ่ะมันจะทำให้เราไม่มีความสุขค่ะเราย้อนตัวเองไปตอนขายแอปเปิลดีท็อกเราไม่เคยคิดลบเลยเราขยันตั้งใจทำเราจะเจอแต่คนดีๆเจอแต่คนรวยๆอธิษฐานอยู่ทั้งวันแล้วก็ทำผลสุดท้ายก็ได้จริงนะถึงแม้ว่ามันจะได้แค่ประมาณ แค่นั้นนะ 4-5 พันแต่เราก็ภูมิใจนะเว้ยที่เราเคยทำได้เพราะว่าเราไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนนะเนาะเราก็เอาความรู้ที่เราเคยมาทำมาได้นี่แหละมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะอาทิตย์ละ500อาทิตย์ละพัน 7-8 เดือนกำไรหลักหมื่นหลายหมื่นนะคะ เมื่อมันขายหลายอย่างสรุปมาได้แค่นั้นนะทุกคนจริงๆมันขายได้เยอะกว่านั้นนะคะ ก็ดีใจ ก็ภูมิใจที่ตัวเองเคยทำมาได้ขนาดนั้นแม้กระทั่งทำ YouTube ค่ะเคยมาขายของทิ้งไว้2 เดือนค่ะขายสบู่พิงเลดี้ประมาณ2 เดือนขึ้นมีคนค้นเจอก็มีป้าอีทเนาะเชื่อว่าป้าอีทก็ยังส่องหนูอยู่ตรงนี้อยู่เนาะป้าอีทก็มาอุดหนุนนี่ก็ขอขอบคุณแม่อีทนะนะ ก็รู้สึกดีกับแกตลอดนะก็มีโมเมนต์อาจจะแบบ ผิดพลาดพลั้งไม่ว่ากายวาใจหรืออะไรก็ช่างแล้วแต่ว่าแกจะชอบเราหรือไม่ชอบเราแบบไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนี่ก็ขออภัยทุกคนนะที่ผ่านมาเนาะที่ต่อไปนี้นี่จะทำให้ดีที่สุดแหละเท่าที่นิดทำได้นะส่วนใครจะชอบที่นิดพูดหรือเปล่าก็แล้วแต่เพราะว่านิดออกมาเป็น นักพูดนะนักสร้างแรงบันดาลใจนะทุกคนให้คุณเก่งขึ้นให้คุณกล้าคิดกล้าทำแล้วก็ให้คุณมีรายได้มากขึ้นจากการขายของออนไลน์ค่ะหรือการทำช่อง YouTube เนาะ นี่ก็จะค่อยๆพูดเบาๆค่อยๆพูดนะเพื่อเป็นเสียงนุ่มนวลให้กับทุกคนให้กำลังใจทุกคนทุกคนลองเขียนเลยค่ะคำพูดลบๆเกี่ยวกับชีวิตเรานะเราต้องตัดออกมันไปให้ได้ค่ะหรือถ้าเราตัดมันไม่ได้เราก็ลืมมันไปค่ะพี่เป็นคนหนึ่งที่ ดูตัวเองไปอดีตตลอดเลยค่ะ มันก็เลยทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จสักทีค่ะเคยเป็นไหมคะพอเราตั้งใจทำไปสักพัก 4-5 เดือนเราดูตัวเองไปอดีตอีกละนะ ถ้าเราไปอยู่อดีตได้แต่ว่าเรา อย่าลืมเตือนว่าอย่าไปดูอดีตเพราะว่า เราทำผิดพลาด เราไปดูอดีตเพื่อว่าเฮ้ยเห็นไหม กว่าเราจะขายมาได้เงินขนาดนี้เราขยันตั้งใจขนาดไหนเราถึงได้ขนาดนี้เอาใหม่นะนิดนะเริ่มต้นใหม่ทำให้ได้เยอะกว่าเดิมนะ สำเร็จให้ได้นะ มึงทำได้อยู่แล้วดูสิคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้มีแต่คนดีๆรายล้อมรอบกายเรา เขารักเราเราก็รักเขา เราจะเป็นให้เขาเป็นแบบอย่าง ของเราแล้วเราจะทำตามเขาให้ได้ แล้วเราก็ไปหานะ หนึ่งละทำให้เรามีความสุขก่อนให้เรามีแง่คิดที่บวกก่อนฉันทำได้นะฉันสวยและรวยมากหรือพี่ก็ขอพรองค์พ่อในสมุดทำหนังสือที่พี่ซื้อมาอ่านเป็นหนังสือนี่ค่ะ ขอบคุณองค์พ่อที่ทำให้หนูมีจิตใจบริสุทธิ์ขอบคุณองค์พ่อนะคะที่ทำให้หนูแบบ ขจัดความทุกข์ร้อนในใจลูกให้หายไปให้หมดขอบคุณองค์พ่อที่ช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆให้มาลายหายไปจากชีวิตลูกหรือขอให้ลูกเจอแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณองค์พ่อที่ประทานทรัพย์สมบัติและความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงให้กับลูก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอบคุณองค์พ่อที่ช่วยให้หนูมียอดขาย สบู่ล้างหน้า เท่านี้เท่านี้นะคะ นี่ไม่เป็นความลับไม่บอกนะทุกคนนะ แล้ว ถ้าหากว่าหนูวันหนึ่งหนูทำได้หนูจะทำพิธีบวงสรวงท่านอย่างเงี้ย <coughs> เราก็ต้องทำนะคะทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ทำนะคะ ถ้าเราทำได้จริงๆพี่ก็มีสัจจะแบบนั้นจริงๆค่ะ หรือถ้าหากว่าวันหนึ่ง เรา สำเร็จนะ เราจะช่วยเหลือผู้คน เราก็จงช่วยตั้งแต่วันนี้ค่ะ เริ่มทำเลยค่ะ เริ่มทำช่อง YouTube เริ่มทำเพจ Facebook TikTok เล่นไปทุกช่องทางเลย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ลองลุยเฉพาะ ลุยสัก3 เดือนนะ เฉพาะไอ้ YouTube กับเฟซเนี่ย กับเพจเนี่ยค่ะ หรือ TikTok ก็ไปบ้าง อาจจะไปเย็นๆก็ได้อะไรเงี้ยนะ หรือแต่จริงเขาให้ไปช่วงเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยค่ะ TikTok เนาะ TikTok นี่แต่ว่าคนมีคนเล่นเยอะเห็นเยอะนะคะทุกคนถ้าไปได้จริงๆ พี่ก็ไปทุกช่องทางเลยค่ะ ทุกวันนี้ค่ะนะ ต่อมาค่ะเพื่อนๆ ถึงไหนแล้ววะ <laughs> แล้วก็ลงมือทำค่ะในผลพอเราเปลี่ยนวิธีคิดแล้วใช่ไหมคะ ให้ลงมือทำเนี่ยออกมาทำคอนเทนต์สร้างตัวตนแต่งหน้าแต่งตา แล้วก็ออกมาให้ความรู้ให้เพื่อนๆเขามีแนวคิดที่ดี บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าข้อดีของเขาคืออะไร ข้อดีของคุณอะไร ลองมองหาค่ะยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆมีข้อดีแบบนี้ไหมหนูเราหาเงินเองได้อยู่ทุกวันนี้ก็คือข้อดีของเรา เราเป็นภรรยาที่ดีก็คือข้อดีของเรา และเป็นสามีที่ดีมันก็คือข้อดีของเรา อันไหนที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไป ส่วนบางทีจิตใจเราดีแต่การกระทำเราอาจจะแบบ กินเหล้าดูดบุหรี่ก็ไม่เห็นเป็นไรหรอกค่ะ แต่พี่อยากจะบอกว่าการดูดบุหรี่การดื่มเหล้าอ่ะมันทำร้ายสุขภาพนะแล้วแต่ทุกคนจะดูแลตัวเองหรือเปล่าก็แล้วแต่นะนะ ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าดูแลสุขภาพอ่ะ ร่างกายเราก็อยู่กับเราอีกหลายปีค่ะ ขนาดคนเขาดูแลเขายังบางทีก็เจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะคะทุกคนนะแต่เราก็ต้องห่วงเขาด้วยเนาะ อันของที่มันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นเขาหรอกแต่เขาก็คงทำงานเพื่อเราอยู่ทุกวันนั่นแหละนะแต่ก็รักเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนาะ ต่อมา ให้เราลงมือทำทุกวันสม่ำเสมอค่ะ ทำทุกวันทุกวัน ทำวันนี้ให้เป็นของเราวันของเราค่ะ ทำใจให้มีความสุขได้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าบางทีมันจะมีโมเมนต์ เฮ้ย อะไรมาทดสอบเราก็บอกว่าไม่เอาแบบนี้เราก็คุยกับตัวเองคุยกับองค์พ่อไม่เอาน่ะ ไม่เป็นแบบนี้ไม่เอาเราอารมณ์ดีนะ มีสติในการใช้ชีวิตนะแล้วก็คอยปลอบใจตัวเองค่ะ เราอย่ารอแต่ให้คนอื่นมาปลอบใจเราจะเป็นคนที่ปลอบใจตัวเองค่ะนะแล้วก็ไปหาไอดอลนะคะเพื่อนๆเราต้องหาไอดอลค่ะถ้าหากว่าวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมเราต้องหาไอดอลที่เขาทำมาได้แล้วค่ะเราจะได้ไปดูเขาแล้วให้เรามีคนคนนึงเขาสอนพี่ว่าให้เราไปซาบซึ้งใจกับสิ่งที่คนคนนั้นทำได้หรือว่าคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะพ่อจักรวาลที่ส่งหลักฐานมาให้ขอบคุณองค์พ่อพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งแต่คนดีมีบุญมาให้หนูคนสำเร็จมาให้หนูหนูรู้แล้วแหละว่าทำแบบนี้มันถึงสำเร็จใช่ไหม หนูจะตั้งใจทำนะ ขอให้หนูทำได้เหมือนพวกเขาหน่อยนะอย่างน้อยก็คือครึ่งหนึ่งของเขาก็ยังดีที่แบบหนูสามารถทำได้อะไรเงี้ยนะหรือว่าเราก็เรียนรู้เพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างเรายังมีความติดอยู่นะ หรือไม่เอาอ่ะหนู ไม่ใช่แม่ครึ่งหนึ่งเขาเอาแบบมากเท่ากับเขาเลยก็ได้นะคะไม่เอาครึ่งหนึ่งค่ะเอาเท่าเขาเลยนะคะนะพูดผิดนะคะไม่เอาแล้วนะ ยิ่งใหญ่เท่ากับพวกเขาเลยนะคะในวันข้างหน้านะคะ มันถึงจะมีเงินที่พอที่ไปสร้างบุญกุศลสร้างบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะถ้าจะให้มีก็ขอให้มีได้ขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลงมือทำจนกว่าเราจะทำได้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถมาเรียนรู้คอร์สฟรีโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งได้นะคะ inbox มาที่ add ไลน์มาที่ 0985049762 62 62 นะคะทักเฟซมาที่ Facebook นิตยากรโสภาพี่ก็เปิดรับนะคะตัวแทนจำหน่ายจำนวนมากมาเป็น dealer ด้วยกันนะคะสำหรับ partner ทุกคนหรือ dealer ทุกคนที่จะมาขายสบู่ล้างหน้ากับพี่ค่ะเปิดจองสบู่ล้างหน้านะคะแล้วแต่ทุกคนจะเอาเท่าไหร่นะคะตั้งแต่ 1,000 ก้อน 10,000 ก้อนมี rate ให้ดูค่ะเริ่มต้นที่10ก้อนนะคะ 1,050 บาทนะถ้าขายปลีกได้กำไร500 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังอยากจะลองใช้ดูก่อนราคา155 บาทค่าส่งนะคะทั้งหมด205 บาท ความรู้ฟรีมากนะคะแล้วไม่พอให้อธิษฐานจิตแบบนี้ลืมบอกวิธีการอธิษฐานจิต กินน้ำก่อนนะ ให้เรารู้สึกว่าเราได้แล้วยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอยากได้เงิน ล้านใช่ไหม เพื่อนๆก็รู้สึกว่าตอนนี้เราได้เงินล้านแล้ว ฉันมีจิตใต้สำนึกที่มีสมองเงินล้านเรียบร้อยแล้วฉันมีสมองเงินล้านฉันมีความรู้มากพอที่จะจำนวนเงินมหาศาล พูดถึงว่าจะชวนไปทำบุญนะอยากไป ไอ้ตัวเล็กเข้าไปแม่พูดเสียงดังใส่ร้องไห้เลย <laughs> เรา มันไม่ยอมกินข้าวให้แม่จ้าพี่น้องนะคะมึงโตน้อยอย่างนี้ค่ะ สบู่ตัวนี้ช่วยในเรื่องของ ลดผิวหมองคล้ำค่ะใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำตากแดดมาอย่างนี้ค่ะล้างแล้วหนากระสีใสจ้ะพี่น้องกระสีก้างกระจ่างใสจ้ะหรือใครที่เป็นสิวเกิดง่ายต่างๆล้างแล้วสิวก็จะยุบสิวก็จะหายไปจ้ะพี่น้องหรือแม้กระทั่งริ้วรอยค่ะบนใบหน้าเป็นกระ หรือฝ้าก็ลบเลือนฝ้าจ้ะพี่น้อง สำหรับใครที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้ในราคา155 บาทค่าส่ง50ก็เป็น205 บาทส่งฟรี รวมส่งกันทั่วประเทศค่ะเอาสำหรับคนที่อยากจะมาเป็น dealer นะคะเป็น partner ไปด้วยกันนะที่เรียนรู้ในการสร้างตัวตนไปด้วยกันค่ะนะคะ คุณก็เป็นชื่อคุณก็ได้ คุณไม่ต้องตั้งโค้ชครูก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นโค้ชเป็นครูก็ตั้งชื่อโค้ชครูเลยนะคะ ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวใครค่ะนะ เพราะถ้าเราทำมาสายนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะ เราคือแบบมันจะมีแบบความคนเขาเกรงกลัวเรานะ เกรงกลัวที่นี่คือแบบ นั่นแหละ เราบางทีพี่ก็อยากจะตั้งชื่อเป็นครูเหมือนกันนะ เผื่อแบบจะได้แบบมีลูกศิษย์นะคะเยอะแยะมากมายเข้ามาหาเราเนาะทุกคน ก็ลองเอาไปปรับใช้ ขอบคุณค่ะ ลืมบอกเคล็ดลับนี้ ขอบคุณสิ่งที่มี ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ ฉันเดี๋ยวขอพรหลวงพ่อก็ได้ ถ้าไม่ขอบคุณก็อธิษฐานจิต สมัยก่อนจะเป็นคำว่าขอเนาะ แต่ตัวเราเนี่ยไม่ได้ไปขอใครนะ แต่ คนเขาจะเอามาให้เราเอง ถ้าวันนี้เราออกมาขายของออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ออกมาให้ความรู้ทำคอนเทนต์ต่างๆ คุณจะสุขและรวยทันตาเห็น หนังสือเล่มนี้สอนให้เรารู้ว่านะคะหนึ่งละ ขอพรองค์พ่อเนี่ยนะคะหนึ่งก็ต้องหาของไหว้ท่าน หรือถ้าไม่มีก็ให้ไหว้ด้วยบุญค่ะ เบิกบุญให้ท่าน แล้วก็บอกท่านว่าเราชื่ออะไร หนูจะตั้งใจทำตอนที่ไปไหว้ขององค์พ่อตอนนั้นค่ะ ไปไหว้องค์พ่อแค่ครั้งเดียวไปทำบุญแค่ครั้งเดียวที่เหลือก็ขยันตั้งใจทำพอทำได้ถึงไปทำบุญค่ะ ที่ทำแบบนี้ล่ะนะผลสุดท้ายเราก็ได้แล้วได้อีกเนี่ยค่ะนะ ทุกคนอย่าไปคิดว่าวันนี้พี่หนู จะให้หนูไปทำบุญทุกวันที่ไหนหนูมีตังค์เท่านี้อะไรเงี้ยไม่ต้องเสียไม่ต้องไปซีเรียสค่ะเพื่อนๆค่ะการทำบุญเนี่ยอย่าเป็นการที่แบบกดดันตัวเองบังคับตัวเองค่ะ ให้เราขอพรท่านแค่ครั้งเดียว แล้วเราก็มองไปหาบุญค่ะ จริงๆคนเราเนี่ยทำบุญเยอะมากเพื่อนๆไปเบิกบุญ เอาบุญที่เราเคยทำมาค่ะ แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะรู้สึกถึงบุญที่คุณเคยทำเหมือนพี่เบิกบุญทีไรค่ะ เราเห็นภาพที่เราเคยทำบุญ เยอะแยะมากมายโอ้วันนี้หนูหาเงินได้ หนูมีเงิน200เนี่ย มันเลี้ยงครอบครัวไม่รอดเลยองค์พ่อนะบอกองค์พ่อ องค์พ่อหนูอยากมีเป็นล้านๆหนูอยากมีเป็นแสนๆช่วยให้หนูได้จับเงินล้านด้วยเถอะแล้วหนูจะขยันตั้งใจทำหนูจะตั้งใจทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จหนูจะขายของออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จถ้าหากว่าวันหนึ่งหนูรอดหนูรวยหนูจะช่วยเหลือผู้คน หนูก็ลงมือทำตั้งแต่วันนี้แหละนะ ขอบคุณเงินที่มีอยู่อ่ะสมมติว่าวันนี้ กระเป๋าตังค์ใส่ นั่งดนเลยพี่น้องนั่งดนค่ะนี่ สมมติว่านี่เรามีเงินอยู่เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะนะอย่างน้อยเฮ้ยโชคดีนะวันนี้แฟนให้200โชคดีแค่ไหนที่แฟนให้เรา200แล้วก็เก็บ10 บาท20 บาท50 บาทตั้งเป้าเลยเนาะ หรือวันนี้เราต้องเอาเงินที่เก็บไว้ไปใช้ สมมติว่าเราจะเอาไปลงทุนหรือซื้อใช้จ่ายในครอบครัว ให้เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เก็บได้อีก จ่ายไปก็ขอให้ไหลมามากกว่าที่จ่าย ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงินเงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอให้เธอมีความสุข ในการหาเงินนะ ขอให้ตัวเองเนี่ย ขอบคุณนะที่เธอจะมีความสุขมากๆ ขอให้เธอมีสติปัญญาดีในการประกอบอาชีพนะ นิตยากรโสภา ขอให้เธอมีแต่คนรักใคร่ปรารถนาดีกับเธออุปถัมภ์เธอนะ มีแต่คนโอนเงินให้ ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ใครได้ใช้สินค้าของข้าพเจ้าก็ขอให้เขาผิวพรรณผ่องใส ขอให้เขาสิวยุบกระฝ้าจางหายไป หรือแม้กระทั่งหน้าเนียนหน้าใสหน้าเด็กหน้าเด้ง แล้วก็ผิวอ่อนเยาว์ลงทุกวันทุกวัน ใครได้ใช้ใครได้ขายก็ขอให้เขาเฮงๆปังๆรวยๆนะอธิษฐานจิตให้ตัวเองให้กับคนอื่นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะใจฟูจะมีความสุขในการ ลงมือทำแน่นอนค่ะ หรือให้เราถ้าเราทำผิดพลาดพลั้งอะไรต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นให้เราระลึกถึงบุญหรือไปทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยเป็นไหมคะไปทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปมีสัจจะกับท่านว่าถ้าหนูประสบความสำเร็จหนูจะกลับไปทำบุญที่วัดอย่างนี้นะบอกท่านเลยว่า เอาต่อไปนี้หนูจะไม่อธิษฐานแบบนั้นแล้วนะคะ ว่าหนูขอแค่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเถอะ พอเวลาหนูทำบุญรอดหรืออะไรหนูจะไปทำบุญที่ไหนก็ขอให้หนูได้ไปทำเถอะนะอะไรแบบเนี้ยนะ ก็คือแบบว่าไม่ต้องกระเฉพาะเจาะจงว่าวันนี้เราสมมติจริงๆเราไปบนที่นี่อ่ะเราไปขอพรที่นี่ถ้าเราได้เราก็ต้องกลับไปเงี้ยแต่ถ้า เราไม่ไปทำอ่ะได้ไหม เราก็ต้องขอโทษท่านอีกแหละว่าเราขอทำอยู่แถวนี้นะทำบุญอยู่แถวนี้แล้วหนูก็จะแผ่บุญไปให้ท่านหรือบางทีอาจจะลืมแผ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนที่อยากจะบอกอย่างนึงค่ะ ที่เคยเป็นแบบนั้นไปวัดไหนก็ไปขอพรอยากได้อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะพอสุดท้ายเราก็ไม่กลับไปที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือน เราผิดสัจจะนะคะทุกคน ให้เราอธิษฐานใหม่เลยว่าถ้าหากว่าวันนึงเราได้เรารอดเรารวยเนี่ยเงินส่วนหนึ่งหนูจะแบ่งไปทำบุญบวงสรวงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทำบุญทำทานอาจจะไม่ได้ไปที่วัดนะเราเวลาเราไปวัดเราไปแค่จิตใจบริสุทธิ์เราไม่อยากได้อะไรแค่นั้นเพื่อนๆจะสบายใจแต่ถ้าหากว่าคุณจะบนจริงๆ ให้บนอยู่ในห้องเลยนะบนอยู่ในห้องว่าถ้าหากว่าวันนี้หนูสำเร็จประสบความสำเร็จอ่ะ หนูจะไหว้อยู่ที่ห้องแล้วกันจะได้ไม่ต้องยากลำบากแก้บนอยู่ที่ห้องมันสบายใจเราไม่ต้องไปที่ไหน แต่ก็จะอัญเชิญเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่ห้องเราเลยหรือที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยพี่คิดว่ามันจะสบายกว่านะ แล้วเวลาไปทำบุญอ่ะเราก็ไม่ต้องไปขออะไรท่านมากมายไปแค่ไปสร้างบุญเฉยๆพี่ก็บางทีก็มีความรู้สึกเราเคยไปพูดอย่างนั้นเนาะ เรารู้สึกว่าไม่สบายใจต่อไปนี้เราไปทำบุญเราจะไม่ขออะไรท่านแหละ เราขอแค่ได้ไปทำบุญก็พอแล้วที่เหลือถ้าหากว่าวันหนึ่งหนูได้อะไรอ่ะหนูขอทำบุญอยู่ที่ห้องที่บ้านหนูแล้วกันบางทีมันก็ไม่สะดวกที่จะไปที่วัดอะไรเงี้ย หนูขอสร้างบารมีอยู่ตรงไหนก็ได้ที่หนูอยากจะทำอ่ะ แต่ยังไงหนูก็จะยืนยันที่แบบจะทำความดีต่อไปอ่ะ อยากทำบุญที่ไหนก็ขอให้ได้ทำอะไรเงี้ย นะเพื่อนๆน้องว่ามันสบายใจตรงนี้นะเคยมีโมเมนต์ที่แบบไปขอตรงนั้นตรงนี้ผลสุดท้ายเราก็มาเลยกลับไปทำบุญอีกอะไรเงี้ย เราไปทำบุญแบบใจบริสุทธิ์แบบว่าไม่อยากได้อะไรอะนะ แบบนั้นสบายใจกว่าค่ะเพื่อนๆแต่ส่วนที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แต่อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่ที่ห้องอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราได้เราค่อยไหว้ท่านอยู่ที่ห้องก็ได้หรือพื้นที่ที่เราพอไหว้ท่านได้อย่างเงี้ย ก็เรียกท่านมาเอาก็เชื่อเถอะนะว่าท่านจะมาหานั่นแหละ <laughs> เวลาเราไหว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าแผ่บุญไปให้หมดอ่ะแล้วเราจะสบายใจกับเพื่อนๆนะเคยเหมือนกันยึดติดตัวเองตรงนี้แหละ เราติดตรงไหนแล้วมันทุกข์ก็ปล่อยมันออกไปค่ะเพื่อนๆนะ มันก็จะสบายใจ อร่อยไหม เดี๋ยวถามที่พ่อมาตอนไหนวะ พ่อทำงานหนักแล้วก็ไปไม่ได้หรอก สวยสายแล้วเนาะ ไปว่าได้หรอกไปไกลๆก็ได้พี่น้อง พูดถึงเราไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วนะแต่ก่อนเราพูดไปเที่ยววัดภูเขาทองนะพี่น้องไก่ค่ะไก่เนี่ยอยากวัดภูเขาทองวัด ไปทีไรนะคะ เนี่ยเห็นว่าพูดถึงเบิกบุญมาแล้วความคิดอ่ะนะเราเคยไปทำบุญ วัดภูเขาทองนะ ก็ขอบคุณที่วัดภูเขาทองไปมาที่ไรเฮงตลอดชีวิตอ่ะ คือว่าเขาไปทำบุญที่สูงแบบพี่น้องมันอยู่สูงสูงอ่ะไปแล้วกลับมาแบบชีวิตเหมือน พูดมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นจังซี่จ้ะนะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องแฟนไปทำงานทำโอจ้ะพี่น้อง ก็ลองใช้เคล็ดลับในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ลงมือทำทั้งนี้นั้นก็หาเวลานั่งสมาธิพี่ก็จะว่าจะกะนั่งนานไปแล้วเนี่ยนั่ง ขานี้เราจะนั่งโดน ก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจริงๆแล้วพี่ก็จะแบ่งปันคาถาต่างๆเนาะในช่อง YouTube เพราะว่าเราเน้นทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ความดีแต่พี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บเงินนะคะพี่น้องก็ขอจบคลิปนี้นะคะลองอธิษฐานจิตเปลี่ยนแปลงชีวิตดูค่ะนะจริงๆเรามีคำอธิษฐานจิตแบ่งปันเพื่อนๆนั่นแหละแต่ขอจบคลิปนี้ก่อนนะก็ลอง คิดแบบนี้ค่ะว่าโชคดีแค่ไหนที่วันนี้ยังมีลมหายใจอยู่ก็ขอให้ฉันทำให้ดีที่สุดอะเต็มที่แล้วก็ลงมือทำทุกวัน ขายอะไรก็ออกมาขายเนาะ สร้างตัวตนก่อนขายเนาะ อย่างพี่เนี่ยสร้างตัวตนไปด้วยขายไปด้วยจ้ะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเป็น dealer ไปด้วยกันอยากจะลงมือทำไปด้วยกันนะคะก็มาสอบถามได้นะคะแค่สั่งซื้อสั่งจองสบู่ล้างหน้าคนละ1ก้อนก็สามารถมาเป็นตัวแทนช่วยโพสต์ได้เลยแล้วมาเป็น dealer ไปด้วยกันค่ะ มาเรียนรู้วิธีการสร้างตัวตนก่อน นะคะใครไม่มีเงินก็เก็บเงินให้ได้200นะ5 บาทส่วนใครที่มีเงินก็เอาเงินที่มีมาลงทุนค่ะจะได้ต่อยอดให้ได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะหรือใครที่มีเงินเยอะอยู่แล้ว ฝันใหญ่ยังไงรายได้เยอะมันก็มาค่ะนะถ้าเรียนรู้กับพี่มามากพอแล้วถ้าคุณสนใจที่จะทำไปด้วยกันนะคะก็ มาเรียนรู้ไปด้วยกันสร้างตัวตนไปด้วยกันค่ะนะเพื่อนๆนะใครที่อยากจะมาเป็น dealer นะคะมี rate ตั้งแต่หลักหมื่นก้อน 1,000 ก้อน ก็มาขอดู rate ได้เลยค่ะนะพี่ก็รับนะแค่ประมาณ20คนนะสำหรับ dealer ที่แบบจะปั้นคุณสร้างตัวตนไปด้วยกันเนี่ยค่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายก็ลองเอาเคล็ดลับเนี้ยไปใช้ดูนะการขอบคุณบอกรักรู้สึกว่าได้แล้วมีแล้วเป็นแล้วคุณอยากได้ยอดขายวันละเท่าไหร่คุณโปรแกรมจิตสมองนะแล้ว จิตใต้สำนึกจะจำแล้วก็สมองคุณจะจำสิ่งนั้นอะ เชื่อหรือไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแล้วคุณก็ปล่อยวางคุณก็มีความสุขนะแล้วก็ดึงดูดได้จริงๆค่ะนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย